สวัสดีสบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องครับผมพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ เอ่อพักจากทางวงมือนี้มา ทางยามพี่น้องทางบุรีรัมย์ครับมือทอดกฐินเพิ่นพี่น้องมือทอดกฐิน กำลังแห่กฐินครับ กำลังแห่กฐินเขาวัดพี่น้องมือนี้เป็นมือทอดมือถวายครับ วันวันร่วมครับมีวันของตะมาหอด บรรยากาศพี่น้องบ้านยายแย้มครับ บ้านยายแย้มตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับบุรีรัมย์พี่น้อง อ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องแห่มาแล้วมาแล้ว ฟ้อนเนี่ยป๋าคือบ่ฟ้อน โอ้ย แห่กฐินครับพี่น้อง วันนี้มือทอดครับพี่น้องมือทอดครับ เอาญาติญาติญาติโอ้ย ลูกระเบิด ลูกระเบิดมาจากเขมร ฟ้อนนี่แม่ล่ะโอ้ยก็มาฟ้อน เอามวนมวนครับพี่น้อง ทางนี้แจกแล้วตีแล้วเนี่ย แจกแล้วตีอย่าเฝ้าแจกนี่ครับโรงทาน ปัจจุบันไม่เห็นโรงทานนะครับมื้อนี้มีขนม แล้วก็ลูกชิ้นครับพี่น้อง ครับมีไอติมครับไอติมขนม ลูกชิ้นครับพี่น้อง ทางนี้เป็นขนมห่อครับพี่น้อง ได้แล้วตีแล้วนี่ คือเอาไว้แต่เอา หาว่ากูตื่น ว่ากูตื่นหมดเลย เอามาให้เริ่มแจกครับตอนนี้กำลังแห่อยู่ครับ แห่ล้อม รอบวัดครับศาลาการเรียนสามรอบ เดี๋ยวจักสิขึ้นไปทั้งศาลาเพื่อทำพิธีทอดถวายพี่น้อง ดนตรีแห่นี่เศร้าเล็กน้อยเล่นสดนี่พี่น้อง เป็นคีย์บอร์ดสดใส่เศร้าครับ ฟ้อนเนี่ย บ่ฟ้อนเมีย เออฟ้อนที่นี่แม่ ฟ้อนฟ้อนฟ้อน เฮ้ยสุดยอดพี่น้องครับ โอ้ยญาติกันละพึกพี่น้อง อีกรอบนึงพี่น้องครับอีกรอบนึงครับพอท่านได้แล้วครับอีกรอบนึงครับ เริ่มจำเนี่ยแจกจ่ายแล้วพี่น้องเริ่มครับเริ่มแจกแล้วครับ แจกแล้วครับ มีไอติมมีขนมมีลูกชิ้นน้ำจิ้มครับ เมื่อวานเฮ็ดเมื่อวานก็เฮ็ดนี่พี่น้องเมื่อวานก็เฮ็ดไอไอติมครับ ได้เจ้าภาพ ร่วมน้ำใจพี่น้องกันนี่แหละครับร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพครับ อ๋อแต่ละพึ่งมาหนาแท้เนี่ย เอ้า โอ้ยหลายบักคักไปนี่พี่น้องเล็กน้อยมักคักแล้วบัดเนี่ย บรรยากาศโล่งท่านครับพี่น้อง ต่อแถวครับต่อแถวครับ ท่านเปิดแล้วครับพี่น้องโรงทานเปิดแล้วครับ กำลังทำพิธีทางศาสนาครับ เพื่อถวาย กองกฐินครับพี่น้อง วันนี้คนกับบ่หลายปานใดว่ามีบุญหลายบ้าน มีงานหลายหม่องครับมื้อนี้ เฉพาะ คนในหมู่บ้านครับ
มันดำบอกหรือเปล่า มันดำหรือเปล่า ไหนดูใหญ่ดูสิ เขียวกว่าลูกก็ไม่ดำด้วย นี่นี่นี่ มามาเปลี่ยนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาวิโลผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินนัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใด เห็นเป็นการไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมๆกันด้วยเถิด สาธ
พี่น้องครับสาธุสาธุครับถวายองค์กฐินเรียบร้อยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพูนพูน
ุ